ตำรวจนครบาลครับเขาก็ติดตามจับกุมคุณมอสเนาะอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลนะครับ คือเขาเนี่ยโดนกล่าวหาว่าพยายามรีดเอาทรัพย์ข่มขืนใจผู้อื่นด้วยการกระทำใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ที่ถูกข่มขืนใจนั่นเอง อันเรียกง่ายๆว่ามีการข่มขู่ปล่อยคลิปนั่นแหละ โดยตำรวจครับเขาก็เข้าจับกุมได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับที่แถวลาดพร้าววังหิน ซึ่งตัวคุณมอสเองอะครับเขาก็เล่นละครคุณธรรมนะเออแต่ว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยเขาก็จะไปตีสนิทสร้างความสัมพันธ์กับสาวๆขอยืมเงิน แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดลึกซึ้งกันอ่าแล้วก็มีการถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการข่มขู่แบล็กเมล์ว่าจะมีการปล่อยคลิปกันเกิดขึ้น โดยการยืมเงินเนี่ยนะครับแต่ละครั้งเนี่ยมากสุดก็หลักแสนเลยนะ